สวัสดีค่ะ พบกับช่อง kaykai อีกแล้วค่ะทุกคนจ๋า วันนี้เก๋จะพาทุกคนมาทำกะหรี่ปั๊บขายนะคะ รับออเดอร์มาส่งไปรษณีย์ค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมานั่งทำ เก๋ก็จะทำอยู่ประมาณ ตอนนี้มีอยู่แค่สามไส้นะคะ มาค่ะทุกคน มาซอยเก๋เฮ็ด มันจะใช้เวลานิดนึง แต่เราก็อดทนเอา เก๋ก็ขายอยู่ชิ้นละ 5 บาท ใครจะรับไปขายก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าอยู่ใกล้บ้านนะมันก็จะได้ แต่ว่าอยู่ไกลมันต้องเสียค่าไอ้นี่นะคะ ค่าใช้จ่ายในการส่ง ใครอยากทานก็สั่งได้นะคะ บอกเลยว่าอร่อยมาก ไส้ไก่อร่อย เพราะว่า โอ้โห เก๋ใช้เวลาในการผัด บอกเลยไส้ไก่เก๋ไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาหรอกทุกคน เก๋บอกเลยว่ามันละมุนมาก มันแซ่บอ่ะ อันนี้ตอนนี้เก๋ก็ทำไส้มันม่วงอยู่นะคะ ก็ได้ประมาณ โอ้ 100 กว่าชิ้นแล้วค่ะ ตั้งแต่เช้า เมื่อเช้านี้ก็ไปส่งพัสดุมาสองเจ้า อันนี้เก๋ก็ถ้าใครอยู่ไกลก็สามารถสั่งได้นะคะ ส่งทั่วประเทศไทยเลย เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้พี่น้องเอ้ย มันก็เปิดร้านบ่ได้ค่ะ เก๋เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ เก๋ก็เลยเปิดร้านตามสั่งไม่ได้ เก๋ก็อยู่แต่บ้าน เก๋ก็อยากมีรายได้นะคะ เก๋ก็เลย นี่แหละค่ะ ไม่รู้จะหาอะไรทำ ทีแรกเก๋ก็ทำน้ำพริกค่ะ ทำน้ำพริกแล้วแบบว่าเก๋มีความรู้สึกว่าเขามีลูกเล็กอะเนาะ แล้วบอกว่าแบบ ถ้าเขาซื้ออะเขาก็กินได้แต่ตัวเขา ก็กินได้ไม่ทั้งหมดทุกคนในครอบครัว เก๋ก็เลยมองหาอะไรที่แบบว่าสามารถทำแล้วทานได้ทุกคนในครอบครัว แบบเด็กตัวเล็กๆก็ทานได้อะไรเงี้ยค่ะ เก๋ก็เลยมาลองทำกะหรี่ปั๊บดู แต่ก่อนเก๋ก็ทำปั้นขีบนะคะ เก๋รู้สึกว่ามันไม่โอเค เก๋ไม่โอเค มันไม่อร่อยอะค่ะทุกคน นี่ <laughs> มันก็รู้สึกเก๋ว่ามันบ่แซ่บ เก๋ก็เลยบ่เฮ็ดไปอะค่ะ ไปต่อบ่ได้ เก๋ก็เลยเปลี่ยนมาก็มาเฮ็ดน้ำพริก เฮ็ดน้ำพริกแล้วก็นี่แหละค่ะ เก๋มาเฮ็ดกะหรี่ปั๊บ เก๋รู้สึกว่า โอ้ มันแซ่บพี่น้อง มันโอเคมากเลย แล้วเก๋ขายไม่แพงด้วย เพราะว่าถ้าเป็นร้านอื่นอย่างนี้นะคะ คือแบบต้นทุนก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอกค่ะ แต่ว่าเก๋บอกเลยว่าวัตถุดิบของเก๋ที่เก๋ทำนี่เอาทำเองทุกขั้นตอนนะคะ ถั่วแช่เอง ล้างทำความสะอาดอย่างดี เอามาโขลกอะไรเองปรุงเองแล้วก็เอาไป กวนเองค่ะ ทุกคนค่ะ พาสเจอไรซ์อย่างดี ก่อนที่จะทำแป้งนวดแป้งแล้วก็ล้างมือทำความสะอาดก่อนนะคะ ทุกคน ก็เนี่ยค่ะ มันก็ม่วนนะพี่น้อง หาแนวให้เจ้าของเฮ็ด มันเป็นอย่างดี มันไม่รู้จะทำมาหากินอะไรแล้ว ประเทศไทยเรานี่ มันไปหากันก็บ่ได้ขายของก็บ่ได้บ่ให้นั่งร้านบ่คนก็น้อยเงียบก็เงียบค่ะพี่น้องคิดก็ ขายดีดิพี่น้องมันก็แซ่บเด้ สวย ตามหน้าตาของแม่นางนี่แหละ ค่ะ ก็พับไม่ยากค่ะ ถ้าทำเราทำคล่องแคล่วแล้วแคล่วคล่องแล้ว ก็จะไปได้ง่าย ๆนะคะ ทุกคน คิดฮอดพี่น้องทุกคนเด้อค่ะ เด้อสุขกายสบายใจกับมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเด้อค่ะ นี่แหละค่ะ แต่ละวัน ก็จะ ทำ ตามออเดอร์นะคะ สามารถสั่งได้นะคะพี่น้อง สั่งเข้ามาในเฟซเกได้นะคะ ก็รับส่งทั่วประเทศไทย คือแบบว่าเก๋ขายแบบราคาบ้านๆราคาแบบจับต้องได้ราคาที่แบบ มันก็แบบราคาแบบ ญาติพี่น้องล่ะค่ะทุกคน เราไม่นี่กันมากเนาะเก๋ก็ได้กำไรไม่มากนะคะ ทุกคนแต่โคตรเหนื่อยเลย เหนื่อยจริงๆ แต่แบบโอ้ แล้วอุปกรณ์เก๋ไม่ค่อยมีเยอะนะสวยไหมคะ สวย มันก็เป็นอีกทางหนึ่งที่แบบว่าหารายได้ช่วยกันกับแฟนนะคะ ทุกคนเก๋ก็หาเก๋ไม่มีเงินเดือนเนาะไม่มีรายได้แบบไม่ได้ทำงานประจำนะคะ ทุกคนก็ต้องดูแลครอบครัวดูแลบ้านดูแลลูกเต้าอะไรเงี้ยเก๋ก็เลยหางานให้กับตัวเองทำ มันก็ไปได้ค่ะ ขอแต่ว่าเราไม่อายทำกินเนาะทุกคนเนาะ ไม่ต้องอายหรอกค่ะทุกคนเราไม่ได้ไปปล้นไปจี้ใคร ใครจะว่ายังไงก็ช่างเขาเถอะ เขาบอก ไม่ต้องมีหน้ามีตาหน้าตามันมีพอแล้ว บานเพอเวอร์อยู่เนี่ย เขาบอกไม่อายเหรอเป็นแม่ค้าอายทำไมได้เงินเนาะ คนกินเขาก็ได้แบบได้แบ่งปันกันกิน บางคนเขาก็ทำไม่เป็นไง เราก็ได้ทำให้เขากินเขาก็แบบโอ้ยดีใจ มัน แบบ เก๋บอกเลยถ้าใครได้เอาไปกินไม่ผิดหวังหรอกค่ะ เพราะเก๋ไม่เชื่อตัวเองเลยว่าเก๋สามารถที่จะทำ ขนมกะหรี่ปั๊บได้อร่อยขนาดนี้ <laughs> ย่องละของพี่น้องเอ้ยเอาความจริงไหมเอาความจริงมาเว้าเล่นไหม ม่วนพี่น้อง แต่มันต้องใช้ความอดทนสูงมากถ้าใครจะทำขายนะคะ แต่มันก็ทำเป็นการฝึกสมาธิของเราไปในตัวแบบเยอะมากๆเลย เก๋ก็เป็นเหมือนแบบเด็ก hyper เป็นเด็กไม่นิ่งอะค่ะคนเหมือนคนสมาธิสั้น แต่พอเก๋มาทำขนมขายเงี้ยมันทำให้เก๋นิ่ง นิ่งมากๆเลยที่จะแบบว่าทำยังไงให้มันออกมาดี แล้วจับกีบยังไงให้มันสวย ให้มันน่าทาน แล้วเวลาเก๋บอกเลยว่าเวลาทอดอะทรมานมากแบบว่าลุ้นว่า เก๋เคยทำนะคะ ตอนแรกๆอะด้วยความที่เราไม่เข้าใจแป้งเนาะเก๋ก็เอาลงกระทะเลย ทุกคนคะรู้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น คือมันแตก แตกแบบกระจุยกระจายแบบ โอ้เก๋แบบ คือเรานั่งปั้นมาแบบ เป็นร้อยๆชิ้นอะเพื่อจะเอาส่งลูกค้า แต่พอเก๋เอาลงไปทอดนะคะทุกคนมันแตกแล้วมันแบบ ไส้มันทะลักออกมาเลย มันใช้ไม่ได้เลย น้ำตาไหลพี่น้องเลียใจไหลว่ามันเป็นอย่างคือเป็นจังซี่ แบบคือเป็นจังซี่แบบ คือออกมาเป็นแบบนี้ เอาไหม ก็นั่งน้ำตาไหลสักพักก็เซาเฮ็ดแล้วก็ทอดจังไดมันก็ไปบ่ได้ค่ะ จนตี 2แล้วพี่น้องเก๋เฮ็ดไปถึงจนฮอดตี 2สิเข้าตี 3แล้วเก๋ก็ยังทอดบ่ได้ เอาไปมาเก๋ก็ วางมือก่อน บ่เป็นหยังกะโทรไปบอกลูกค้าว่า ขอเลื่อนช้าส่งช้าก่อนได้บ่สุดท้ายเก๋ก็เอามาลอง แล้วก็เอามาทำใหม่ แล้วก็ลองไอ้นี่ใหม่ แป้งใหม่ มันมีหลายสูตรนะคะทุกคนแต่ถ้าหากว่า ถ้าไม่ลงมือทำเอง ไม่ลองทำเอง เราไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยว่าผลออกมามันจะเป็นแบบไหน บอกเลยว่าทุกคนทำเห็นสูตรอยู่ใน YouTube นะเยอะแยะมากมายเลย แต่บอกเลยว่าการตัดต่อคลิปหรือว่าการทำออกมาแล้วไม่เหมือนกัน การโชว์รูปแบบกับทำจริงไม่เหมือนกัน เราต้องปรับเปลี่ยนแล้วก็ปรับปรุงเองในการทำ ในการเนาะพี่น้อง โอ้โผดเนาะกี่เอา นี่ค่ะ จริงไปกระตัดแบ่ง นวดแป้ง1 ชั่วโมง ในการเตรียมแป้งนะคะ ไม่รวมกับ ทำไม่นั่นนะทำไส้นะ ไส้นี้กี่เตรียมต่างหากนะคะ ก็จะนึ่งมันนึ่งถั่ว เอามา โขลกเอามาผัด หนักสุดก็คือทำไส้ไก่ เพราะเก๋ต้องการให้แห้งๆ แล้วเก๋บางคนที่เคยกินนะคะ ก็จะเป็นชิ้นใหญ่ๆเนาะมันก็จะเป็นแบบ มันฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นชิ้นใหญ่ๆ พวกผักที่อยู่ในข้างในก็จะเป็นชิ้นใหญ่ๆ แต่บอกของเก๋เป็นแบบละมุน ละมุนลิ้นแบบว่า ละเอียดแต่ไม่ละเอียดมากนะคะ แต่ก็ยังมีความว่าเห็นเป็นผักเป็นอะไรอยู่ข้างในอยู่ เป็นไก่เป็นอะไรอยู่ มันบอกเลยว่า อร่อยค่ะทุกคนมันละมุนเข้าด้วยกัน เก๋เคยกินของคนอื่นแล้วเก๋รู้สึกว่ามันกัดเข้าไปแล้วมันก็กระเด็นออกมา มันก็แบบว่าเป็นชิ้นเป็นอัน ในความรู้สึกว่ามันไม่เนียนไปกับแป้ง มันไม่ละมุน เก๋ก็เลยมาดัดแปลงทำเป็นสูตรของตัวเองเอง ผัดเคี่ยวให้มันแห้งๆ แล้วก็ค่อยเอามาห่อ แซ่บ แซ่บแฮงพี่น้องจ๋า มาเด้อค่ะ มากินนำกัน กะหรี่ปั๊บเจ๊เก๋ ทำมือ ทำเองทุกขั้นตอน ไม่มีผู้ใดมาซ่อยเลยสักคนเลย <laughs> มันก็หน้าที่ไผหน้าที่มันเนาะพี่น้องเนาะ ทุกคนก็ต้องทำหน้าที่ตัวเอง เด็กๆ ก็เรียนหนังสือ อันนี้คือโทรศัพท์ก็มีแค่นี้ เก๋ก็ต้อง นี่แหละเอามาอัดคลิปพี่น้อง ให้มาเว้าให้สู่พี่น้องฟัง ว่าอัปเดตฟังว่าตอนนี้เก๋เฮ็ดอีหยังอยู่ คึดฮอดพี่น้องนะคะ ดูแลสุขกายสำบายใจ ดูแลเจ้าของที่ดีๆ เด้อพี่น้องเนาะ โรคโควิดมันระบาดแฮงหลาย เราก็เซฟตัวเองให้ดีๆ ดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจของตัวเองให้ดีนะคะ ดูแลหัวใจตัวเองให้ดี รักและโอบกอดหัวใจตัวเอง บ่ว่าสิเกิดปัญหาอีหยังขึ้น เฮาก็ต้องเคลียร์มันให้ได้ แล้วทุกอย่างมันก็จะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะทุกคนจ๋า มันบ่มีหยังหนักกว่าแรงหรอกค่ะ แต่เก๋ยังสู้เลย เก๋ล้มแล้วว่าจักกี่ครั้ง ตกงานกี่ครั้ง ผิดหวังกี่คราวร้องไห้ หากแม่ยังมีทุกข์ใด เจ็บแค่ไหน บอกใจห้ามถอย สิ ไปละค่ะ ขอบคุณหลายๆ นะคะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เก๋นำเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดสนใจกะทักแชทมาได้เด้อค่ะเด้อ เข้าไปในช่อง ในเฟซ เดี๋ยวเก๋จะเอาไว้ใต้คอมเมนต์เด้อค่ะพี่น้อง แล้วเจอกันในคลิปหน้า มาเป็นกำลังใจให้เก๋นี่เด้อค่ะ ในการสู้ชีวิตแต่ละมื้อนี่นะคะพี่น้อง แต่ละคนก็เจอบ่คือกันเนาะ นี่แหละเก๋มาบอกสู่ฟัง มีก็คือมี บ่มีก็คือบ่มี เป็นคนเว้าจังซี่ล่ะพี่น้อง บ่ปั้นหน้าปั้นตาใส่ผู้ใดดอก เอาที่ว่าชัดเจน มันก็คนเฮาธรรมดา มันเป็นเรื่องปกติค่ะพี่น้อง เก๋บ่มีแบบไว้หน้าไว้ตาเจ้าของปานนั้นดอก เพราะเก๋เป็นคนเมาะๆ แมะๆ ไปละค่ะ ขอบคุณหลายๆ นะคะพี่น้องที่เข้ามารับชม สวัสดี สุขกายสบายใจ เฮงๆ รวยๆ สุขภาพแข็งแรงทุกคน ให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิดนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาทอดให้เบิ่งเด้อพี่น้องนะ